เอาครับวันนี้เข้าครัวเช่นเคยครับไปดูว่าวันนี้มีเมนูอะไรครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูซุปดอกแคครับใส่มะเขือพวงกับมะเขือเปราะครับ เตรียมวัตถุดิบไปครับหอมผักอะไร แล้วก็เมนูทอดปลานิลครับ เอาไปลุยครับผักใส่ครับ ต้มไปก่อนครับ ต้มไปที่สุกยากนะครับเดี๋ยวผักแคเราให้ไก่ใส่ทีหลังครับรอไปครับตรงที่เรามาทอดปลาครับ นี่ติดกระทะไป ติดแก๊สไป เดี๋ยวเติมมันเพิ่มไปครับน้ำมันเดือดแล้วใส่ปลาเลยครับ เบาแก๊สครับ หลังจากมะเขือเริ่มสุกแล้วครับเราก็ใส่ดอกแคไปครับ นี่ครับ ดอกแคสุกง่ายครับมันจะซุปใส่กันรวมกันได้สามอย่างครับมะเขือเปราะมะเขือพวงแล้วก็ดอกแคครับ รอแป๊บนึงครับนะครับผักก็สุกแล้วเดี๋ยวเทกรองออกเลยครับ เทใส่กรองครับ ปลาเราก็เริ่มสุกแล้วครับกรอบแล้วครับ นะครับเอาดอกแคมาสับก่อนนะครับ สับให้ละเอียดหน่อยหลังจากตำพริกแล้วก็ใส่มะเขือลงไปเลยครับแล้วก็ดอกแคที่สับไว้ครับ ตำมะเขือครับบดๆครับ มะเขือพวงกับมะเขือเปราะครับ ใส่ดอกแคไปเลยครับ คลุกเคล้าเลยครับ ปรุงเครื่องเลยครับ ปรุงเครื่องเลยครับ พระเอกของเราก็ชูรสครับ ปลานิดนึง ข้าวคั่วครับ น้ำปลาร้าครับ ตอนไม่เอาครับเอาแต่น้ำครับ เดี๋ยวมะนาวหน่อยครับเพิ่มความเปรี้ยว ใส่ผักสมุนไพรมาเลยครับหลากหลายครับ ตามครับ ครับได้ที่แล้วครับ ชิมแล้วก็ใส่ถ้วยเลยครับ ตักใส่จานครับ ลาบดอกแคครับซุปดอกแคใส่มะเขือเปราะมะเขือพวงครับ ขมล่ำๆหน่อยนะครับมะเขือพวง เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ได้มาซุปมะเขือ ใส่ดอกแคครับ ไปลูกกิน เอามาครับ กินข้าวอะไรทีเนี้ยปลานิลทอดกรอบครับ ซุปมะเขือพวงมะเขือเปราะใส่ดอกแคครับนี่สามกษัตริย์เลย ดอกขมล่ำๆหน่อยนะครับมะเขือพวง บรรยากาศหลังบ้านเหมือนเดิมครับ อากาศสายนะครับไม่ได้กินข้าวสายทุกวันเลยครับลุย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  ลุยครับเนี่ยกินมือได้อร่อยนะ กินมือจะอร่อยมากครับ กระโถมครับ ก็ไม่ขมนะ ขมอร่อย มันปูครับ ของแซ่บเลยครับท้องมันเนี่ย ทานไหม
ผ่านไหม ขอบคุณข้าวแล้ว
นี่ข้าวเหนียวจะอร่อยครับ มันก็ถึงแล้ว นี่ก็ถึงเลย จับตรงๆครับ ตอนนี้ ใช้มันน้อยไม่อร่อยปลาใช้มันเยอะกรอบได้นะ มันปูครับ ปลากระป๋อง ยอด